สวัสดีครับ ก็มาพบกับบังก้าฟูลสกอร์กันอีกเช่นเคยครับในไลฟ์รอบแรก ในช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้บังก้าก็จะคัดบอลมา จะดูในลีกของลีกอเมริกานะครับ ลีกอเมริกา ดูกันในคู่แรกกันเลย คู่แรก ทาง เอฟ ซี ซินซินซินเนติเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์ไมอามี่เตะกันในเวลา หกโมงเช้า อ่ะเตะกันในเวลา หกโมงเช้านะครับ อ่ะเรามาดู ผลงาน ผลงานทางซินซินนาติ ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ชนะเพียงแค่สอง เกม นะครับ และเสมอสอง แล้วมาดูทางผลงานทาง ห้านัด ห้านัดหลังสุดผลงานในบ้านกันนะครับ ผลงานห้านัดหลังสุดของของในบ้านเนี่ยทางซินซินนาติเนี่ย ทำผลงานได้ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เห็นได้ว่าชนะเพียงสองและเสมอสาม เรามาดู ทางฝั่ง ห้านัดหลังสุดทางฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่ ผลงานห้านัดหลังสุดของทางอินเตอร์ไมอามี่เนี่ย ผลงานทั้งในบ้านและนอกบ้านเนี่ย ชนะสาม เสมอสอง และไม่แพ้เลยนะครับ ส่วนห้านัดหลังสุดของทางอินเตอร์ไมอามี่ที่ไปเยือนนะครับผลงานที่ไปเยือน ผลงานที่ไปเยือนเนี่ย ทางฝั่งอินเตอร์ไมอามี่ ทำผลงานได้ ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับ เห็นได้ว่าชนะสอง เสมอ สองแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับ ส่วน เรามาดู ทางฝั่งของสภาพ ความพร้อมของทาง โค้ชของทางทางซินซินนาตินะครับ ถ้าความพร้อมของทางซินซินนาติเนี่ยทางเจ้าถิ่นเกมนี้ ฝั่งของทางซินซินนาติเนี่ยน่าจะต้องปรับจูนตัวนักเตะอีกค่อนข้างจะเยอะนะครับ หลังเล่นในลีกล่าสุดก็ไปพ่าย ให้กับทางฝั่ง ทาง โค อย่างขาดลอยนะครับ งานนี้ ในนัดนี้ทางโค้ชทางซินซินนาติเนี่ยอย่างแพทนูเนสเนี่ยคาดว่าจะจัดทัพจัดแผนการเล่นใน แผน สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับซึ่งมีตัวผู้เล่นอย่างลูเซียโน อาคอสตานะครับดาวยิงตัวหลักในลีกที่กดไปแล้ว สิบสอง ประตู และยังมี ตัวผู้เล่นอย่างโดมินิเก้ บานจิ และเซอร์คิโอ ซานโตส คอย ทำ คอยช่วยทางลูเซียโน อาคอสตา นะครับ ส่วน ทีมของอสภาพความพร้อมของ อินเตอร์ไมอามี่เนี่ย ทีมกำลังลงตัว เลยนะครับ เพราะว่าเพิ่งคว้าแชมป์แรกให้กับทางสโมสร ทีมณตอนนี้ ก็ยังมีตัวผู้เล่น ที่มีความ ความพร้อมอยู่นะครับ ส่วน การจัดทัพจากจัดทัพจัดแผนโค้ชอย่างการาโด มาติโนเนี่ย คาดว่าจะจัดทัพในแผน สี่ สาม สาม โดยมีตัวผู้เล่นหลักอย่างดาวตัวเก่งอย่างริโอริโอเนล เมสซี่ และมีสามประสานอย่างโจเซฟ มาร์ติเนสที่ยิงมาแล้ว หก ลูก และเซลคิโอ บุนเดสคอยคุมเชิงกลางอยู่เช่นเดิมนะครับในนัดที่ผ่านผ่านมา เรามาดู ราคาของคู่นี้ ราคาของคู่นี้เนี่ยเปิดออกมาที่ราคาปป
เก่าวงการเที่ยวผมไม่เคยเห็นเลยเป็นนะแต่ไอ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 
ในราคาจ่ายน้ำเก้านะครับ ส่วนฝั่งสูงต่ำเนี่ย เปิดอยู่ที่ราคาสามลูกตอนนี้ไหลอยู่ที่สามลูก ครึ่งนะครับ และส่วนฝั่งสูงเนี่ย จ่ายอยู่ที่ ราคาน้ำจ่ายอยู่ที่ น้ำแปดนะครับตอนนี้ไหลขึ้นไปที่ น้ำล้นๆนะครับ ส่วนฝั่งต่ำนั้น จ่ายอยู่ที่น้ำล้นๆตอนนี้ไหลลงไปที่น้ำแปดนะครับ ส่วนทัศนะของผมเนี่ยดูแล้วว่าทาง ซินซินนาติเนี่ยสะดุดแพ้รวดไปถึงสองเกม ทางเจ้าบ้าน ทางเจ้าบ้านทางซินซินนาติเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มี ผลงาน ที่ชนะรวดมาสามเกมโดยมีผลงานที่ ไปเยือนอย่างอินเตอร์ไมอามี่ ทางอินเตอร์ไมอามี่เนี่ย ฟอร์มกำลังร้อนแรงล่าสุดคว้าแชมป์บอลด้วย ถ้วยในทวีปมาได้ทำให้ทีมตอนนี้ชนะรวด ทุกรายการเจ็ดเกมติด ดูแล้วในนัดนี้เนี่ย ทาง อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยมีผู้เล่นอย่าง เมสซี่เนี่ย คอยยิงทำประตูได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเรทราคาเปิดออกมาที่ปปเนี่ยถือว่า ไม่แพงมากนะครับ ส่วนคู่นี้บังก้าก็จะให้ไปที่ต่ออินเตอร์ไมอามี่ในราคาปปนะครับ เรามาดู กันอีกคู่หนึ่งเลยนะครับ อีกคู่หนึ่งเราก็จะอยู่ในลีกของสหรัฐอเมริกาคือของลีกของอเมริกานั่นเองนะครับ เรามาดูในคู่ของ ไดนาโมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีซอเลก เรามาดูฟอร์มห้านัด หลังสุดของทางไดนาโมนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางไดนาโมนั้นทั้ง ฟอร์มทั้งหมดทั้งไปเยือนและ นอกบ้านนะครับ นอกขออภัยนอกบ้านและในบ้านนะครับ ชนะเพียงแค่หนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่ง เห็นได้ว่าฟอร์มการเล่นห้านัด หลังสุด ทั้งหมดเนี่ย ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเองนะครับ นอกนั้นก็เสมอ แล้วก็มีแพ้หนึ่งครั้งนะครับ ส่วนฟอร์มในบ้าน ห้านัดหลังสุดฟอร์มในบ้านเนี่ย ชนะ สอง แล้วก็แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ถือว่าผลงานทางไดนาโมเนี่ยฟอร์มในบ้านก็ดู ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางรีซอเล็ก ทั้งในบ้านและนอกบ้านเนี่ย เห็นได้ว่าเนี่ย เห็นได้ว่าแพ้ไปสองชนะสาม ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีเลยนะครับ จากฟอร์มทั้งหมดห้านัดหลังสุด ส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุด ที่ไปเยือนเนี่ย ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดี นะครับ ชนะ ไปแล้วสามเกมจากห้า ห้าเกมนะครับ เราก็มาดูสภาพความพร้อมของทาง ฮุสตันไดนาโม งานนี้เจ้าบ้านอย่างฮุนตัสฮุนตัน จากผลงานล่าสุดในลีกที่ชนะมาคาดว่ากำลังจะลงตัวเล่น มั่นใจ พอสมควรนะครับ ส่วนในเกมนี้ทางโค้ชอย่าง เบนโฮเซนไม่น่าจะต้องจัดทัพจัดแผนอะไรมาก คาดว่าจะจัดทัพจัดแผนในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นหลักๆของทางฮุนตัน มีกองหน้าตัวเก่งอย่าง อามิเน่ บานซี่ในลีกทำคอยคอยทำเกมในนัดนี้นะครับ ส่วน ตัวเก่ง อย่างคอริบัส ที่กดมาแล้วสี่ประตูเนี่ยคอยช่วยทำเกมรุกในเกมนี้นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทาง ลิวซอเล็ก ทีมเยือนอีกฝั่งของทางลิวซอเล็กเนี่ย ไม่ได้มีปัญหา กับ เกมอะไรมากที่ลงเล่นดูแล้ว ความพร้อมก็มีทุกตัวนะครับ ความพร้อมสำหรับผู้เล่น ในเกมนี้ ส่วนโค้ช อย่างพาโบมาสโตนี่คาดว่าจะจัดทัพในระบบ สี่ สี่ สอง ยังมีกองหน้า ยืนกันอย่างคริสเตียน อารันโกพร้อมกับทางเจฟเฟอร์สัน ซาวาริโน ที่ทำมาแล้ว หก ประตู ในลีก ส่วน ตัวเก่งอย่างดานิเอลมูโซฟสกี้ที่เพิ่งกดไปห้า ห้าลูกในลีกเนี่ย ก็ยังคง คาดว่าน่าจะลงเล่นในนัดนี้ด้วยนะครับ เรามาดู ราคาของคู่นี้นะครับ ราคาของคู่นี้เปิดออกมาที่ราคาครึ่งลูกตอนนี้ไหลลงไปที่ราคาปปนะครับ ส่วนราคาจ่ายน้ำเนี่ยอยู่ที่ราคาจ่ายน้ำอยู่ที่ น้ำล้นๆกันเลยนะครับ ไหลตอนนี้ไหลลงไปที่น้ำเก้าส่วนฝั่งสูงต่ำเนี่ยสองลูกควบตอนนี้ไหลลงไปที่สองลูกครึ่งนะครับ ส่วนฝั่งสูงเนี่ยจ่ายอยู่ที่น้ำเก้าตอนนี้ไหลลงไปที่น้ำแปด ส่วนฝั่งต่ำล่ะฝั่งต่ำเนี่ยจ่ายอยู่ที่ น้ำแปดตอนนี้ไหลขึ้นไปที่น้ำเก้านะครับ ส่วนทัศนะของผมเนี่ยมองจากฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดเนี่ย เกมหลังก็ยังฟอร์มใช้ได้อยู่นะสลับกับไปแพ้อย่างทางฮุนตัสไดนาโมซึ่งกับ ที่ลงเล่นบอลด้วยนี้จะพบกับทีมเยือนอย่างรีซอเล็กห้านัด หลังสุดนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากนะครับ เลทบอลเปิดออกมาอยู่ที่ ราคา ครึ่งลูกตอนนี้ไหลลงที่ปปเนี่ย ทางฝั่งเจ้าบ้านแต้มต่อก็ยัง คง ชัดเจนอยู่นะครับ ดูจากเกรดบอลแล้วเนี่ย ทั้งสองฝั่งเนี่ยดูกันไม่ค่อยห่างกันมากนะครับ ซึ่งทาง คุณคุณตันไดนาโมเนี่ย พวกเขาก็ทำผลงานได้ดี ในบ้านมาตลอดนะครับ ครับคู่นี้บังก้าก็จะให้ทาง ไดนาโม ต่อไดนาโมในราคาครึ่งลูกนะครับ เราก็จะมาสรุปกันเลยมีสองคู่ ที่บังก้าให้ไปสองคู่นะครับ มี ต่อไมอามี่ ในราคา ปปนะครับ และคู่ที่สอง ต่อ ฮุนได ไดนาโมในราคาครึ่งลูก สำหรับ วันนี้บังก้าก็มีเพียงแค่สองตัว นะครับ ก็ ก็ก็ ไม่มีอะไร มากแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ บังก้าก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับและเจอกันใหม่ในไลฟ์รอบสอง ช่วงค่ำๆนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ